พอดีผมมีธุระสำคัญต้องไปทำ ขอตัวไปทำธุระก่อนนะ
ธุระอะไรจะสำคัญกว่างานวันนี้ฮะ ถ้ามีธุระ ก็ให้คนอื่นไปช่วยทำแทนนนท์ต้องอยู่งานแถลงข่าววันนี้เป็นการเปิดตัวพัชชา กับนนท์
คุณพัชชากับคุณชานนท์นี่ดูเหมาะสมกันนะคะไม่ทราบว่านอกจากจะสนิทกันเรื่องงานแล้วเรื่องส่วนตัวนี้สนิทกันประมาณไหนล่ะคะ ตอบนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้โห พูดมาขนาดนี้
ยังไงคะ
ถามจริงดูกันออกด้วยเหรอ
มีอะไรที่พวกเราไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ถ้างั้นก็คงต้องบอกข่าวดีกันหน่อยนะครับคือวันนี้นอกจากจะเชิญมาเกี่ยวกับเรื่องบริษัทแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีบางคนนะครับเขา หัวใจสีชมพูด้วยนะฮะ
เชิดพูดอะไร
ก็บอกข่าวดีพี่ๆเขาไปเลยแล้วกัน
ข่าวดีเรื่องอะไรเหรอคะ ตอบหน่อยสิคะคุณพัชชา
แล้วคุณชานนท์คิดไว้หรือยังคะว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ นั่นนี่คะตอบนิดนึงสิคะ
คือจริงๆก็ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นหรอกครับ และที่สำคัญคือตอนนี้บริษัทกำลังขยายตัวด้วย ผมก็เลยคิดว่าอยากจะโฟกัสที่งานก่อนดีกว่าครับ
อุ๊ยโฟกัสเรื่องงานตอบเหมือนเซเลบเลยนะคะ
ถ่ายรูป
ค่ะ
คิดกันหน่อยนะครับ
มากเลยครับสวยมาก
นายไปพูดกับนักข่าวแบบนั้น นายทำให้ฉันกับป๊าเสียหน้ามาก นายรู้บ้างไหมนายชานนท์
ผมก็แค่คิดแบบไหนก็พูดแบบนั้น ถ้าข่าวดีของนักข่าวคือการที่เราสองคนแต่งงานกัน พูดตรงๆนะ ในสมองผมไม่มีภาพนั้นอยู่ในหัวเลย
ทำไมเหรอนายชานนท์ นายก็รู้ว่าป๊าอยากให้เราสองคนแต่งงานกัน ป๊าให้เกียรตินายถึงขนาดเนี้ย นายยังมีปัญหาอะไรอีกเหรอ
อย่าทำให้ผมลำบากใจได้ไหม
งั้นนายก็คุยกับป๊าเองแล้วกัน เพราะว่าเรื่องแต่งงาน มันเป็นความต้องการของป๊า พัชชาเคยเอาชนะผู้ชายมาเยอะแยะ แต่ทำไมผู้ชายไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างเขาอะไม่เคยสนใจพัชชาเลยคะ
นี่หลาน น้าจะบอกให้ฟังนะ คือ ไอ้ชานนท์มันตาต่ำ หลานนะสวย perfect จะตายไปเนาะ
พัชชาไม่ยอมหรอกค่ะ ยังไงนายชานนท์ก็ต้องแต่งงานกับพัชชาอยู่ดีแล้วนี่ นางมีนามันเป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ย ก็ตามคาด ชานนท์ส่งนายจอมกับทนายไปประกันตัว
นายชานนท์อีกแล้วเหรอ?